สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับอันอันเช่นเคยนะคะ ในรายการ B-NEW ค่ะ กับช่อง Beauty TV แห่งนี้นะคะ วันนี้ก็เก๋ๆสวยๆใสๆมาอัปเดตข่าว 5 ข่าวให้คุณผู้ชมได้ฟังได้ชมกันเช่นเคยค่ะ ก็วันนี้นะคะ มีข่าวหลากหลายประเทศ หลากหลายแง่มุมมาให้เมาส์มาให้ชมกันนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ช่อง Beauty TV ของเรา ครบทุกความสวยความงามวันนี้มาฟังข่าวกันดีกว่า กับเหมือนเดิมนะคะ ช่องทางการติดต่อของเรา 3 ช่องทางค่ะ คุณผู้ชมสามารถชมออนไลน์ได้ที่ www.beautytvpsi.com นะคะ และสามารถชมย้อนหลังได้ที่ www.youtube.com/beautychannelonnet และสุดท้ายค่ะ มาเป็นแฟนเพจของพวกเราได้ที่ Facebook นะคะ www.facebook/beautytv ค่ะ วันนี้ข่าวแรก คุณผู้ชมค่ะ บอกไว้ก่อนนะจ๊ะว่า ฟังข่าวชมข่าวของเราเนี่ยมีรางวัลให้ด้วยนะ แต่ยังไม่บอกว่าเราจะถามคำถามอะไร เราจะถามช่วงท้ายนะคะ ให้คุณผู้ชมฟังข่าวของอันดีๆ ว่ามี 5 ข่าววันนี้เราจะถามข่าวไหน แล้ววันนี้มีของรางวัลมอบให้ เป็นของรางวัลกิ๊บกิ๊บเก๋ๆน่ารัก แต่ยังไม่บอกว่าเป็นอะไร เราไปดูกันเลยข่าวแรกนะคะ ศิลปะน้ำตาล เอ๊ะ ศิลปะน้ำตาล เคยเห็นแต่ศิลปะแบบบนน้ำแข็ง ศิลปะบนภาพวาด แต่นี่เป็นศิลปะจากน้ำตาลจากประเทศจีนค่ะคุณผู้ชม เราไปชมงานนี้กันดีกว่าค่ะ ว่าจะมีความสวยงามขนาดไหนค่ะ อ๋อ นี่เลยคุณผู้ชมค่ะเป็นศิลปะน้ำตาลจากประเทศจีนนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าขนมน้ำตาลศิลปะสวยๆเนี่ยก็เกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งค่ะ ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของมณฑลเสฉวน ขนมน้ำตาลนี้คุณผู้ชมดังภาพนะคะ เกิดจากการวาดลวดลายให้เป็นรูปร่างต่างๆ อย่างเช่นที่เราเห็นเนี่ยเป็นรูปแมลงปอนี่ วางไปวาดลงไปนะคะ และขนมนี้สามารถรับประทานได้จริง ๆ ด้วยนะคะ น้ำตาลนี่โอ้โห เด็กยืนรอกันตรึมนี่ น้องเสื้อส้มพี่คะพี่คะหนูขอลูกแมลงปอค่ะ นี่เขาก็ทำให้เลย นี่ค่ะถือว่าเป็นขนมที่ มีความน่ารักมีความสวยงาม แล้วก็สามารถทานได้นะคะ เป็นรสชาติน้ำตาลที่เคี่ยวนะคะ เป็นน้ำตาลเคี่ยวให้มีความเหนียวหนึบ แล้วก็สามารถวาดนำเป็นรูปได้แบบนี้แหละ แล้วก็กลายเป็นขนมน้ำตาลที่มีรูปร่างหน้าตาสวยๆแล้วก็น่ารับประทานนั่นเองค่ะ เป็นอย่างนี้นี่เองน่ากินจังเลยแต่ดูไปดูมาเหมือนกับที่แบบเวลาพี่ที่ขายโตเกียวนะคะที่เขาวาดรูปแบบนี้ แต่อันนี้เป็นน้ำตาลเคี้ยวได้แล้วก็เป็นภาพต่างๆได้จ้ะก็จากประเทศจีนเรียบร้อยผ่านไปข่าวแรกเราไปพบข่าวที่2กันดีกว่าข่าวที่2เราไปที่ประเทศเกาหลีคุณผู้ชมข่าวนี้หลายๆคนที่อาจจะชอบแบบจิบไวน์ชอบแบบว่าดินเนอร์ใต้แสงเทียนแต่เรามาเจอไวน์นี้ซะก่อนอาจจะแบบว่าอึ้งอีบกันไปเลยกับสูตรเด็ดเผยเครื่องดื่มผสม เด็กลงไปในไวน์ที่ประเทศเกาหลีจ้า อี นี่เลยคุณลุงสายแว่นคนนี้เป็นผู้ที่คิดค้นหรือเปล่า คราวนี้นะคะคุณผู้ชมไปที่ประเทศเกาหลีกันเลยสำหรับใครที่ชื่นชอบการดื่มไวน์จิบไวน์ เว็บไซต์ Daily Mail ของอังกฤษค่ะได้รายงานว่าเมื่อเร็วๆนี้มีการเปิดเผยชิ้นงานชิ้นหนึ่งคุณผู้ชมเขาได้มาเปิดเผยว่า มีชื่อไวน์ชนิดหนึ่งฟังชื่อดีๆนะคะคุณผู้ชมอีคุณป้าคนนี้ถึงกับหัวเราะเลยเหรอ มีชื่อว่าตงซุน ไวน์นี้นะคะเป็นไวน์ที่มีสูตรต้นตำรับเป็นจากประเทศเกาหลีได้ผ่านการ วิเคราะห์วิจัยผ่านวิวัฒนาการมานับร้อยปีเลยและเขาบอกว่าไวน์ชนิดนี้จริงๆแล้วเกือบจะสาบสูญไปในปีคริสตศักราช 1960 ไปแล้วแต่เขาเชื่อกันว่าตงซุนนะคะมีคุณสมบัติรักษาแผลและรอยฟกช้ำได้และที่สำคัญยังประสานกระดูกที่แตกหักได้อีกด้วยนะคะหรือไม่เนี่ยกระทั่งรักษาลมบ้าหมูได้โอ้โห มีหลายโรคเลยนะคะคุณผู้ชมฟังก่อนโรคแรกที่เขารักษากันโรคฟกช้ำดำเขียว
トンスルの作り方を知っている
แล้วก็โรคประสานการแตกร้าวของกระดูกและ
という韓医学の医師、リー・チャンスーを訪れた。
โรคลมบ้าหมู
彼曰く、現代の韓国でトンスルの作り方を知っている人は
โห ย ว่าไม่ได้นะจ๊ะ
もう他にほとんどいないという。
และที่บอกว่า เขาเอาส่วนผสมของอึเด็กเนี่ยมาผสมได้ยังไงเขาบอกว่าอึเด็กที่มีเด็กอายุ6 ขวบเท่านั้นนะคะที่ใช้ได้ เขาได้ตรวจสอบแล้วว่าอุจจาระของเด็กในวัยนี้จะไม่มีกลิ่นและมีความบริสุทธิ์อยู่มากสามารถช่วยบรรเทาความเจ็บปวด
인심 이 라든지 똥 같은 것도 다
และในขณะที่ผู้ป่วยเนี่ยจะต้องรักษาโรคต่างๆที่อาจารย์ได้กล่าวมาเนี่ย
버리 거든요. 현 재 우리 왜 사 양이 되는 거예요.
20 วันแต่ถ้าได้ดื่มไวน์ชนิดนี้ไวน์ตงซุนเข้าไปเนี่ยจะช่วยลดระยะเวลาการรักษาจาก 20 วันเนี่ยอาจจะเหลือแค่ 10 วันก็ได้
보통 7 살
นั่นล่ะสิจ๊ะคุณผู้ชมค่ะนี่ก็เป็นการที่ใช้อุจจาระเพื่อจุดประสงค์ทางการแพทย์เท่านั้นค่ะก็มองไปหลากหลายร้อยปีนะคะประวัติศาสตร์ของเกาหลีเนี่ยเขาบอกว่าอุจจาระสามารถรักษาโรคได้เป็นจำนวนมากเลยแหละแม้กระทั่งมูลสัตว์ต่างๆก็นำมาใช้รักษาโรคได้เช่น
이런 아이들 이 맹 장 7살, 10살 멍
มูลค้างคาวสามารถรักษาโรคพิษสุนัขเรื้อรังได้
그 아이 들은 똥 냄새가 안 나요.
หรือว่ามูลไก่สามารถรักษาโรคอาการป่วยเกี่ยวกับท้องได้
똥 을 이용해요. 한 층 있는 침향
เอาสิ นี่แหละค่ะเป็นข่าวจากประเทศเกาหลีกับไวน์ที่มีชื่อว่า ตงซุน ผสมอุจจาระเด็กอายุ 6 ขวบ ตงซุนนะจ๊ะตงซุนรักษาโรคฟกช้ำดำเขียว กระดูกแตกร้าวและโรคลมบ้าหมูได้ค่ะคุณผู้ชม อยากจะรู้จุงเบยว่ารสชาติจะเป็นยังไงแต่เขาบอกว่าบริสุทธิ์นะเด็กอายุ 6 ขวบ <laughs> เรียบร้อยค่ะข่าวที่ 3 ต่อเลยดีกว่านะจ๊ะข่าวนี้เราไปดูคลิปค่ะคุณผู้ชมสาวคนไหนเนี่ยตอนนี้ซึ่งถือว่า เขาไม่ได้ว่าสาวคนไหนสิใครที่โดนผู้ชายขอแต่งงานหรือว่าแฟนขอแต่งงานเนี่ย เหตุการณ์แรกหรือว่าความรู้สึกแรกเนี่ยก็จะต้องแบบเฮ้ยเฮ้ยดีใจถูกไหมคะแต่เราไปดูคลิปนี้คุณผู้ชม สาวเจ้าอารมณ์บอดจอยมาจากทางไหนกับบ่ฮู้เอาโอคูเลเล่ฟาดหัวแฟนหนุ่มซึ่งขอแต่งงานไปดูกันเลยค่ะว่าจะเป็นอย่างไร จะเป็นยังไงนี่ ดูจากภาพบรรยากาศนะคะคุณผู้ชมภาพนี้คลิปนี้เกิดขึ้นที่ห้างดูไบมอลล์ค่ะที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะคะก็เป็นเหตุการณ์ที่มีชายหนุ่มนะคะคนหนึ่งที่ได้จัด
Hello.
เตรียมสถานที่ทุก
Sorry to stop your shopping and your evening.
อย่าง นะคะพร้อมกับมี
Hello.
วง
I just have a very special message
ทริโอบรรเลงเพลงเนี่ ยเห็นไหมคะคุณผู้ชมมีการบรรเลงเพลงนะ
for a very special girl.
คะ
This is where we met 3 months ago.
และเขาก็ได้พูดออกไมโครโฟนประกาศเลยว่าผม รักคุณนะตั้งแต่
This is where we
ผมรู้จักคุณวัน
first saw each other, and this is where I fell in love with you.
แรกมีความประทับใจอย่างนู้นอย่าง นี้
And you're my absolute Jaan, and you had me that day at hello when you said hello to me.
จน สุดท้ายหนุ่มคนนี้ขอผู้ หญิงคนนี้แต่งงาน ค่ะคุณผู้ชมอ่ะดูดีๆ
I mean, after I said hello, anyway, you're my Janu, you're my sweetie pie, you're my cutie pie, you're my absolute Jaan, and
Steam train, steam train, take me where I wanna go.
anyway, keep going. You, Janu, you're my sweetie pie, you're my cutie pie, you're my shono, you're my everything. And I know you find this cheesy, but I want everyone to know you make me really happy. And I have a little poem for you, and I'd like everyone to hear this.
Please, y'all.
When you smile, the whole world stops and stares for a while, and my heart ceases to beat, and there's nothing else that I seek except you. And I just have one question for you. No, Janu, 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 I need to. Janu, please, I need to, I need to. You truly make me the happiest person on earth. And
พี่มาแต่งงานกับหนูก็ได้ พี่คะ มาแต่งงานกับหนูก็ได้นะคะ ถ้าแฟนพี่จะทำกับพี่แบบนี้ คุณผู้ชมคลิปนี้นะคะได้ถ่ายจากผู้หญิงคนหนึ่งค่ะใน ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เนี่ยแล้วผู้หญิงคนนี้ก็ได้เข้าไปถามชายหนุ่มที่โดนฟาดหัวว่า Are you okay?
เห็นแล้วจะบอกว่าน่าสงสารมากๆเลย ซึ่งตอนนี้เราก็ไม่ทราบจริงๆว่าสาเหตุที่สาวเจ้าคนนี้ทำไมจะต้องฟาดหัวแฟนหนุ่ม ซึ่งในห้องส่งตอนนี้นะคะ ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์บอกว่าที่พูดมาเนี่ยที่มาขอฉันเนี่ยเพิ่งรู้จักฉันใช่ไหมอะไรแบบนี้คือแบบเพิ่งรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยจริงๆไม่ใช่นะคะเขาคบหากันมาแล้วแหละแต่ทำไมก็ไม่รู้ว่าทำไม ผู้หญิงทำไมถึงไม่ยอมรับการขอแต่งงานของชายหนุ่มแต่ซึ่งอันว่ามันก็ไม่ใช่สิ่งที่น่าเกลียดนะคะเพราะว่าเขาสร้างบรรยากาศขึ้นมาบนกลางห้างการขอแต่งงานเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ทำกันง่ายๆชีวิตคนเราเนี่ยทำแค่ครั้งเดียวหรือว่าหลายคนอาจจะทำหลายครั้งก็ไม่รู้แต่มันก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่มันดีที่มันแบบจะต้องสร้างบรรยากาศแต่ทำไมสาวเจ้าคนนี้ถึงแบบปั้วป้าปั้วป้าขนาดนี้ก็ขอให้ขึ้นคานต่อไปแล้วกันนะจ๊ะ ว่าจะขึ้นคานไม่ดูตัวเอง เสร็จแล้วค่ะข่าวนี้เราไปดูข่าวต่อไปดีกว่าเราไปดูสาวใจกล้าคนหนึ่งคุณผู้ชมคะเขาใจกล้าขนาดไหนเขาเนี่ยคว้านลงไป ล้วงลงไปในปากของฉลาม หรือว่าปลาอะไรนะจำไม่ได้จ้ะไปดูกันดีกว่าว่าเขาเนี่ยช่วยปลาในท้องทะเลยังไงจ้ะ ก็ลองดูว่าเป็นปลาอะไร นั่นไงจริงปะล่ะก็บอกแล้วว่าฉลาม เฮ้ยยังไงยังไง นี่คือเหตุการณ์นะคะของสาวคนหนึ่งค่ะที่ใจกล้ามากๆคุณผู้ชม นักดำน้ำสาวล้วงคอฉลามค่ะเธอผู้นี้ค่ะได้ช่วยดึงเบ็ดนะคะตะขอเบ็ดที่ติดอยู่ในคอฉลามนี่เลยเว็บไซต์ Daily Mail ของประเทศอังกฤษค่ะได้เปิดเผยคลิปวิดีโอสุดประทับใจนี้ว่าคริสติน่าเซนาโตนะคะเธอเป็นนักดำน้ำสาวชาวอังกฤษชาวอิตาลีค่ะขออภัยได้ช่วยเหลือปลาฉลามนะคะในหมู่เกาะบาฮามาสค่ะซึ่งเธอเนี่ยได้ล้วงคอเพื่อไปปลดเบ็ดที่ติดอยู่ในระบบทางเดินอาหารของปลาฉลามเนี่ยได้สำเร็จนี่โดยที่เธอเองนะคะไม่ได้รับอันตรายใดๆทั้งสิ้นเลยคุณผู้ชมซึ่งชุดที่เธอสวมใส่เนี่ยก็เป็นชุดที่เป็นเกราะป้องกันนะคะน่าจะเป็นชุดเป็นประมาณห่วงโซ่นี่ค่ะนี่คือความใจกล้าใจเด็ดของเธอคุณผู้ชมดูจากภาพ เธอเป็นนักดำน้ำสาวที่ใจกล้ามากนะคะโดยที่เธอเนี่ยก่อนที่จะล้วงเข้าไปในปากฉลามเนี่ยก็ได้มีการทำความคุ้นเคยนะคะซึ่งเธอเนี่ยถือว่าเป็นนักดำน้ำนักประดาน้ำก็มีความรู้ตรงนี้อยู่บ้างก็มีการใช้มือเนี่ยลูบไปที่ปากลูบไปที่รูจมูกนะคะซึ่งถือว่าสร้างความคุ้นเคยให้กับฉลามตัวนี้และอันก็เชื่อว่าฉลามเนี่ยก็คงจะมีสัญชาตญาณแหละว่าผู้หญิงคนนี้กำลังช่วยมันอยู่นี่นะคะกับวิดีโอสุดประทับใจ หลายคนบอกว่า ก็อยากจะทำดีนะก็อยากจะช่วยชีวิตสัตว์นะแต่ก็ต้องทำแบบนี้ไม่ได้ก็ถือว่าต้องปรบมือให้เธอค่ะกับนักดำน้ำสาวคนนี้นะคะจากประเทศอิตาลีค่ะคริสติน่าเซนนาโตนั่นเองค่ะคุณผู้ชมนี่โอ้ยปลาฉลามกันเลยไม่ดีนะห้ามเล่นห้ามเลียนแบบด้วยนะคะสำหรับน้องๆหนูๆที่ชมไม่ใช่ปลาฉลามของปลอมนะจ๊ะของจริงอ่ะเรียบร้อยค่ะเราไปถึงข่าวสุดท้ายของวันนี้กันบ้างดีกว่านะคะข่าวนี้เขามีวิวัฒนาการที่สร้างรถไฟฟ้านะคะที่ประหยัดพลังงานและปัจจุบันนี้โอ้โหรถเนี่ยรถติดพลังงานเป็นพิษน้ำมันแพงหลายสิ่งหลายอย่างเราไปดูวิธีการแก้ปัญหาค่ะในการจอดรถในเมืองใหญ่ๆกับเทคโนโลยีใหม่เทคโนโลยีนี้ไปชมกันเลย กับรถไฟฟ้าตัวนี้นะคะคุณผู้ชมซึ่งตอนนี้ปัญหาเรื่องที่จอดรถในเมืองใหญ่ๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นปัญหาที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆทุกวันเลยยิ่งในบ้านเรานี้ก็มีปัญหานี้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับงานนี้ค่ะทีมวิจัยจากสถาบันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีระดับสูงจากประเทศเกาหลีนะคะเขาได้พัฒนารถแห่งอนาคตนามว่า Armadillo T นี่เลยเจ้าตัวนี้ค่ะมีชื่อว่า Armadillo T เป็นรถพลังไฟฟ้า พลังงานไฟฟ้าที่สามารถพับเก็บได้นี่คุณผู้ชมดูการพับของเขาก่อน เขาจะพับให้เราเห็นไหม โอ้โหนี่ถือว่าเป็นรถไฟฟ้าที่มีลักษณะเล็กนะคะแล้วก็มีความคล่องตัว เขาบอกว่าสามารถ ยกหรือว่าเก็บล้อเนี่ยยกได้เกือบ90องศาทำให้ความยาวของรถเนี่ยเหลือเพียง 1.65 เมตรนี่เลยนี่การเก็บตัวของรถคุณผู้ชม ทำให้จากที่พื้นที่กว้างๆเนี่ยสามารถเนี่ยลดที่จอดรถได้น้อยลงด้วยนี่เลยสำหรับระบบขับเคลื่อนรถยนต์ไฟฟ้าคันนี้นะคะเขาบอกว่า สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและก็ส่งผลด้วยแบตเตอรี่เนี่ย 13.6 กิโลวัตต์ต่อชั่วโมงเพียงแค่คุณชาร์จ 10 นาทีนะคะรถคันนี้สามารถพาแล่นไปได้ไกลถึง 100 เมตรกันเลยโอ้โหน้ำหนักเพียง 449 กิโลกรัมค่ะทั้งนี้นะคะศาสตราจารย์อินซูซุกนะคะหนึ่งในทีมผู้พัฒนารถคันนี้ Armadillo T เนี่ยเขาก็ได้กล่าวว่าหวังว่านะคะรถคันนี้จะช่วยในการ ประหยัดที่จอดรถนะคะแล้วก็ประหยัดพลังงานน้ำมันได้ในเมืองใหญ่ๆซึ่งถือว่าใครที่ไปในระยะเวลาใกล้ๆหรือว่าบ้านกับที่ทำงานใกล้ๆหรือว่าจะไปในที่แบบจ่ายตลาดอะไรอย่างนี้คุณผู้ชมก็สามารถใช้รถคันนี้ได้เลยนะคะกับรถไฟฟ้าวิวัฒนาการใหม่ของประเทศเกาหลี Armadillo T นั่นเองค่ะ โอ้โห น่ารักมากนะคะอามาดิโลที ทีนี้คุณผู้ชมขาหมดข่าว 5 ข่าวแล้วจำกันได้หรือเปล่าที่อันถามไว้ว่าเราจะมีคำถามนะคะ ถามกันเลยค่ะ วันนี้ใครได้ชมข่าวแรกจนถึงข่าวสุดท้าย กับคำถามที่เราจะถามกันง่ายๆเอ๊ะจะง่ายกันหรือเปล่านะ ถามว่า น้ำตาลค่ะ ศิลปะน้ำตาลขนมหวานเนี่ยที่อันเนี่ยได้ให้คุณผู้ชมได้ชมกันแล้วเนี่ยที่มีเด็กต่อแถวซื้อเนี่ยที่เขาวาดน้ำตาลเป็นรูปแมลงปอเนี่ยอยู่ที่ประเทศอะไรคะ เข้าไปตอบได้ที่ Facebook ของเราค่ะคุณผู้ชม www.facebook นะคะ /beautytv แล้วก็ไปตอบคำถามค่ะ ก่อนที่จะไปตอบคำถามไปเป็นเพื่อนของเราไปกดเป็นแฟนเพจของเราก่อนนะคะ เดี๋ยวก้มก่อนก้มแทนแทนแทน นี่เลย เป็นนะคะหมอนอิงนะคะ เป็นตุ๊กตาทำไมทีมงานจ๋าขอแกะได้ไหมไม่แกะดีกว่าเดี๋ยวจะดูไม่ใหม่นะ อันนี้เป็นตุ๊กตาน่ารักนะคะ เป็นหมอนรองคอจากประเทศจีนมอบให้ค่ะคุณผู้ชม เป็นของรางวัลมอบให้แก่แฟนรายการ B-NEW นะจ๊ะ เรียบร้อย เข้ามาตอบกันเยอะๆนะ ใบก็ได้ว่าประเทศที่ทำก็เป็นประเทศที่เราแจกของนี่แหละ ก็เป็นประเทศคนที่มีคนเยอะๆอ่ะใกล้ๆบ้านเราอ่ะแผ่นดินใหญ่อ่ะ โอเค อ่ะ หมดเวลาแล้วค่ะของรายการ B News นะคะคุณผู้ชม พบกับอันอันได้ใหม่กับข่าวสารน่ารักน่ารู้นะจ๊ะ ก็อัปเดตกันทุกวัน ไม่ใช่ทุกวัน ตามวันและเวลาดีๆแบบนี้นะคะ กับช่อง Beauty TV ของเรา วันนี้ลาคุณผู้ชมไปแล้ว พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ